เอาละครับสำหรับปีนี้ ช่วงเริ่มต้นตอนนี้ผมก็อยากจะหา หนามมาทำลูกธนูนะครับ เดี๋ยวเราไปหาหนามกัน ครับผม หาหนามมาเห็นนะเพื่อน
น้ำไหนวะ น่าจะทำไหน
ลูกธนู เพื่อนเห็นหนามยังมันจะเขียนคำว่า Chisel Needle หนามนะ
อันไหนวะ
Chisel Needle จะมาข้างล่าง
เออ
ข้างล่างโค้งลงมาเรื่อยๆข้างๆหญ้าแห้ง
อ๋อ อืม
นั่นแหละอ่านข้างล่างนะ
มันคือมันเอามาจากไหนวะน่ะ
นั่นแหละ
เอาไว้สร้างอาวุธตัวนี้
แม่นน้ำอ่ะ หิวน้ำปะ เฮ้ยน้ำลดแดดออก
It's no lemon crime, but it's better than nothing.
เพื่อนมานี่เดี๋ยวพาไปหา
Okay.
ฮะ เพื่อนอยู่ไหน
เอาเพื่อนไปไหนแล้ววะ
ไป
I'm not picky.
เดี๋ยวเพื่อนดอกไม้นี้หรือเปล่าเนี่ยเพื่อนนี่ลองตัดต้นดอกอันนี้ดูนี่ นี่เห็นว่าดอกนึงนี่
อุ้ยเลือดลด
โอ้โห
หนามอ่ะต้นหนาม
ว่านี้ต้นไม้นี่วะ ไม่น่าใช่อันนี้
มันเป็นต้น อันนี้ต้นปลูกเพื่อนหรือเปล่า
ใช่นี่ต้นไม้อันนั้นนี่วะ
ไอ้ที่ไปทำมัน กำแพงไว้อ่ะ
ต้องหาต้นอื่นน่าจะเป็นต้นไม้อะที่เราหาหนามอ่ะ
นะ
เฮ้ยดอกมันด้านบนนั้นหรือเปล่า ดูดิ นี่ไงเพื่อนอะไรวะ
เฮ้ย เพื่อนระวังมดเพื่อน
อ๋อมันก็จะมาตีเขาอ๋ออะไรมันอ๋อติดบั๊กอ๋อ โอ้ย ได้ปะ อันนั้นสิยัง
มันให้ใช่ มันให้ใช่เฉยกดชิปอ๋อมันจะบินเพื่อน
Okay.
เห็นไหม
เนี่ย
เห็นไหม
เออว่ะเออเออ
พี่โคตร เฮ้ย
เนี่ยเราไปหาฟันต้นไม้ก่อนเพื่อน
ไปแล้วเพื่อนเฮ้
นี่ไงต้นไม้ดอกสีม่วงนี่เพื่อนเห็นปะ
ย ไหน
เผื่อมันใช่ปะเพื่อนเนี่ย
อ่ะ
ต้นไม้อื่นนะเห็นปะดอกม่วงน่ะนู่นน่ะดอกม่วงเหลืองอะไรน่ะเพื่อน
ลองไปเบิ่งดู
นี่ไงนี่นู่นดอกนู้นก็ได้ม่วง เอาว่า
หา
นี่ไงดอกไม้ไหม ดูดิ เพราะเรายังไม่เคยฟันเลยอะดอกไม้เนี่ย
เฮ้ย
ฟันได้ปะ
ฟินบอกว่าดอกเนี่ย ฟันได้ปะเนี่ยเฮ้ยนี่หนามมันนะ
ได้เออนั่นไงบอกแล้วหนาม
เฮ้ยนี่หนาม โอ้โห
เฮ้ยมันได้เรานี่หว่าฟันมันก็ได้เลยด้วยล่ะ
เออเพื่อนเอ้ย
เราได้มา20อัน
เออฟันไปเรื่อยๆ
โอ้โห
เฮ้ยเขาต้อง mark ไว้เพื่อน
หาย
Worse than my mom's Brussels sprouts.
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปหาตีเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนแมงมุมแมงมุมเพื่อนเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มด
นี่
แมงมุมถอยกันโอ้โหเขาว่าเราได้ยินเสียงยัง
โอ้โห
ลงน้ำไปเพื่อน
เอ้า มันลงน้ำได้ด้วยเพื่อนเอาตายโอ้โห
ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ ทางเขาเพื่อนทางขึ้นอยู่ตรงเขา
เอ้า มันไม่นับถอยมันไม่นับถอยหลังให้วะ
ตายดิ
เอ้าเออตายเลย
เอา <laughs> เอา เดี๋ยวเขาไปซอย
มันไม่นับถอยหลังเลยเมื่อกี้นี่
เอา
ตายเลยเฮา
เขาตายแล้ว
โอ้กระเป๋าเพื่อนอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นละลอยอ่องลองเพื่อน <laughs> เฮ้ยเป็นดินจมน้ำตาย
เออเดี๋ยวไปเอา
<laughs> เฮ้ย เพื่อนลงไปเอาได้ป่ะ
มันไม่นับเลย ได้ลงไปเอาได้อยู่เคยลงไปเอาแล้ว เก็บเห็ดก่อนอือหือ
มันดอกมีดอกสีม่วงด้วยป่ะ
ใช่
เดี๋ยวเขา mark ไว้ โอ้เขากำลังกด mark เลยเพื่อนเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห โดดลงน้ำไม่ทันนะ แล้วก็รอมันขาดตั้งนานเนาะ
เอาใบไม้ก็ได้ ใบไม้เถา สีม่วง เอา อันนี้เข็มว่ามันไหนตั้งชื่อเลยนะ
เฮ้ยตัวเหี้ยเร็วนะโอ้โห แมงมุม
ใบไม้สีขาวนะเข็มอ่ะโอ้ บอกเลยโคตรเปลืองเพื่อน ถ้าจะเด็ดลูกธนูนะ มา เสร็จ <laughs> มาแล้วเว้ยลูกธนูเพื่อน
ไหน
<laughs> นี่
ครับนำดู
เพื่อนด้วยอันนี้เหรอ ไหน เก็บแล้วยิงได้เอ้าบอกเลยฟันไปเรื่อยๆครับ
มันมีหลายแบบตัวเนี่ย
เราต้องออกแบบธรรมดากัน ลองล่าหมดมึงเพื่อน
เอาแบบธรรมดาเหรอ ไม่มีอันนั้นวะเราทำไม่ได้วะไม่มีก้อนแดงๆวะ
อ่ะเขามี
ลูกธนูไง
นี่ เอ้ามึงมีติ เอาแบ่งกับเขาไปเล่นก็ได้เพื่อน ฮะ เอาไปคนละครึ่ง
โอ้โหโอ้โหตกน้ำเพื่อนโอ้โห
ฮะ กินมาไปละ เฮ้ยแมงมุมแมงมุมเฮ้ยโอ้โห
เออเอา นี่เลย ที่เราเลยวะ
เอาแล้วดิ ไม่เอาว่ะเพื่อน
เดี๋ยวดิ
เก็บฟันไปหลายๆเพื่อน เอา เต็มแล้วว่ะ
ไม่เต็มนี่หวะ
ได้อีกสแตทละ10 เต็ม หาอีกกัน เอาเพื่อนเอานี่ไปใส่เพื่อน เอานี่ อะ
อีหยัง เฮามีอยู่นะ
เอาเพื่อนอยู่บ่ใส่ ไปเพื่อนก่อนมันยีมืด เก็บไปละลายกัน เพราะว่ามันคาบได้หลายดีนะเพื่อน มันคาบสองข้าง ได้10ลูกข้างละ10ลูกอยู่ ไป เพื่อนได้ลูกธนูเลยแล้วมา
ได้แล้ว
ไปเพื่อนก่อนมันมืด
Okay.
ไป
Food.
หาน้ำกินน้ำ ได้ล่ามดกันตอนเช้า
ไม่มีธนูเลยเดี๋ยวครับธนูก่อน
แต่พาเฮ็ดธนู จากลูกธนูธรรมดา
เฮ้ย ใหญ่แมงมุมด้วยเนี่ย
ยายแมงมุมก็เอาได้เพื่อน เฮ้ยระวังระวัง เพื่อนระวังนะ
แมงมุม บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ตรงโน้น นี่ไง นี่ไงไปได้ไหนเพื่อนตรงนี้
เขาตกเฮ้ยเกือบ เฮ้ย
ทำแล้วบ่ธนูใหม่
ลูกธนูอะ
Better than starving,
ตาย
think.
บ้านทีเดียวตายเหรอ
บ่ นี่เพื่อนจุดไฟปั๊บ เพื่อนเอานี่วาง เห็นปะ ใหม่แล้วนะ อาหาร เก็บไปตะกินเพื่อนทีนี้ สุกละ ไป
หาน้ำกินด้วย
หา
ไปไหนจะไปเอาด้วงใช่ปะ
เนียนเพื่อน
ต้องล่ามันนะด้วงตัวดำๆใช่เหรอวะ
ฮะว่าเห็นมันดอกเพื่อนต้องตัวดำๆเมื่อกี้เขาก็ล่าอยู่นะ
ดำ มันต้องล่าเยอะๆหรือเปล่ามันอาจจะ drop ยากเนี่ยไปล่ากัน เดี๋ยวแวะกินน้ำตรง
จะได้ ข้างบนนะ
นู่นก่อน อู้อันนี้สำคัญ โอ้โหไม่ได้คาบขวานอีก
เคาะดิ เอามีป่าวะเอามีเดี๋ยวเคาะให้
โอ้โห ไม่มีกระเป๋าเยอะกว่านี้เลยวะ
เอาไหมเพื่อน ก็ออกว่ะ
ต้องทำหลายๆครั้งนะเพื่อน
เดี๋ยวค่อยกลับมาออกก็ได้ ในป่านั่นน่ะในหุบเขาแมงมุมยังเยอะ
ไป
เพื่อนมดช่วยเขาหน่อย
มันไม่ตีด้วยนะ
มันที่ขา เพื่อนเขามีสตัน
เอ้า ธนูใครวะ
ธนูเขาเนี่ยเพื่อนถอยไหมเอาสตันให้ เฮ้ย เอาสตันละ เอาเพื่อน
เอา
นี่ไงสตันเรื่อยๆนี่สตันเรื่อยๆนี่
โอ้ตีเอาก็ได้แต่นี่ตี
สตันโอ้โหสตันยากมาก
เอา มึงจะเอาธนูไปไหน
<laughs>
ธนูเหลือ13ถ้วยดีวะ เดี๋ยว เอ้า น้ำมันอยู่แถวนี้เหรอเพื่อน
พูดเขากินไปแล้วอีกนึงเมื่อกี้เนี่ย มันนี่เดี๋ยวเขายิงให้ นี่เพื่อนนี่ตรงนี้อึกใหญ่เลยเพื่อน
เขายัง ไม่หายพิษ โอ้นู่น
นี่อึกใหญ่เลยโอ้โหเบียร์ก็เอาวิ่งออกมาหากันสองก้อนสามก้อน
อุ๊ย
เลย
ด้านล่างก็มี
เนี่ยเพื่อน
นี่ด้านล่าง โอ้อันนี้ได้สารอาหารด้วยนะเพื่อนนั่นน่ะ
อันนี้
อันเหลืองๆนะ
กินไหม
อะไรวะนะ
เต็มละ เฮ้ยต้องมีอย่างอยู่แถวนี้เหรอวะว่า หาด้วยเพื่อน
เออมันคืออะไรไม่เข้าใจ
เอ้าหาย
เครื่อง
เอ้าก็เดินออกจากนี่หายวะ
ลองขุดลองอะไรได้ป่าวะ ไหนเพื่อนตรงไหน
เนี่ยแถวเนี้ย
<laughs> The best punch to the gut you'll ever take.
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจแบบนอนเพื่อน นี่
เอ้า
นี่เอาตัวนี้
เออ
เอา ต้องเอาเสียม
นอนนะนึกว่าแต่ด้วง
เจาะ
เอาตี
เพื่อนหา ความทะลึ่งที่ได้รู้เรื่องนะ <laughs> เพื่อนหาเนี่ยเอาเสียมเจาะจกเข้าไปนะเสียมอันที่สามแบบเขาเนี่ย นี่เป็นไง เนี่ยเพื่อนแล้วพอสตันแล้วก็ปาด ฮัลเละ สวย
เด้ มีแต่ด้วง
โอ้โห
เอ้า หนอนด้วงเหรอหรือยังไง
หนอนคล้ายๆเขาเอื้อนอย่างอะหนอนที่ค้นออกมากินน่ะหนอนขาวๆอะไอ้ยี่นั่นแหละเพื่อน
ยังไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเห็บแจม
เอ้า เอาตายวะนะ
ไปแล้ว เก็บเพื่อน
ได้
ได้เอาไปเยอะเพื่อน มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โหต้อง3 นัด ต้อง3 นัดเหรอเพื่อน
โอ้แพง
เฮ้ย เปลี่ยน
นี่เลยไปไหนวะเนี่ย
ห
หาเจอแล้วนี่ใช่ไหม
าเจอแล้วสบาย เฮ้ยแมงตดเดี๋ยวปะ
เฮ้ย นั่นติดบั๊กว่ะ
เฮ้ยแมงนี่บ่เคยนี่ไง ต้นหนามอีกอะเห็นปะ
อ่า เพื่อนมันติดบั๊กกันนะเพื่อน
ลอง
เออมันขยับไม่ได้มันขยับไม่ได้
เอ้ยผี เฮ้ยยิงบรถเลยว่ะ ใกล้ๆเพื่อน นั่นละ
เอ้ย เอาหอกไปแทงได้วะ มันจะหลุดออกมาไหมวะ
เฮ้ยไอ้นั่นไง
เฮ้ยเห็น
ไปเพื่อนจัดเลย
รู้แทงนี่
เดี๋ยวเฮ้ย
เป็นมา เหนื่อยวะเหนื่อยเหนื่อย
<laughs> เมื่อมันบั๊กเราก็จัดครับยังไงวะ แทงสตันด้วย จึงหนึ่ง
ตดออกมาตายหมดซะละ
บัติด จึงหนึ่งบัติดสตันนะเพื่อน ขออยู่ข้างหน้าดีกว่าวะ อันตราย
เฮ้ยอุ้ยตกใจนึกว่าแต่งู
เฮ้ยเก็บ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  ไอ้พุงมัน
ไม่
พุงพุงพุง
ได้บ่ได้บ่
พุงเก็บมาได้เพื่อน พุงหายไปแล้ว
ได้บ่ได้สักชิ้นบ่
ได้บอปดิ เดี๋ยว
เออมันต้องได้
ได้
สักชิ้น
เป็นโตเลยเพื่อน
โอเค เอ้าเหรอ มันสุ่ม drop นี่หว่าเขาว่าเนี่ยเอ้าแล้วทำไมมันปิดอะไรไว้ตรงนี้นะเพื่อนมันแปลกๆอะไรตรงนี้นะทุบ
เอ๊ะทุก เดี๋ยว เฮ้ยเพื่อนมีไฟป่ะสวย
ระวัง หมัดเห็บอะไรด้วย
จวดละวิ่งแล้วอ่ะ เฮ้ย
เหี้ยอะไรวะนะ เพื่อนเก็บได้วะ
โอ้ยหยา
อะไรวะ เฮ้ยห้องแลบ
เฮ้ยโอ้ยห้องแลบ
เอ้าที่นั้นด้วยเนี่ย
เอา เก็บ
เก็บเลยเพื่อน วิจัยเลยเพื่อนวิจัยเลย
เอ้ย เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนวะ ปักไปเพื่อนสีขาวบ้านสีขาววิจัย นี่ไง อนาลิซิส3ตัวพอดีเลยเพื่อนเอ้ย
เดี๋ยวนะปักก่อน
เอาได้แว่นตา อันนี้ได้แว่นตา
โอ้ไม่มีที่ปักว่ะของไม่พอว่ะ
เพื่อนขาดยัง นี่ได้อ่างน้ำแล้วเพื่อนอันเนี้ย
เออจ้ะ
แล้วไอ้นี่ไอ้แมลงปีกแข็ง ครบ เอามองไปเห็นเพื่อนเดี๋ยว เอาทางนี้ไปได้ป่ะเนี่ย
ไปได้เป็นน้ำ
สำรวจกันปะ มุดได้ป่ะวะ
เอาไปได้ เฮ้ย
เฮ้ย
ปลาดุกกัดซะละ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เพื่อนท่อนออกกันเพื่อนเราตายถอย เพื่อนทางไหน เฮ้ยเพื่อนทางนี้เพื่อน เฮ้ยเอาหันใจบ่ โอ้โหเด้อ ตั้งสติเอาไว้
เดี๋ยว
ออกซิเจนเลยคือ
ลอยไปค่อยมุดได้วะโอ้
เออบ่ได้ต้องมุดเลยไปเพื่อนกดชิป
ไม่มุด
อ๋อมันเป็นห้องโดนท่วมเพื่อน บ่มีหยัง ไปตอนนี้ต้องไปแล้ว โอ้โห เฮ้ยทันบอกว่าเฮ้ย โอ้โหแกประทานเพื่อนเอ้ย
อะไรครับเนี่ย จะปักไว้นี่หรือไม่ปักหรือไปนู้นต่อนี่ทางนี้ทางต่อมันเห็นไหม
เฮ้ยทางนี้อย่างไงทางนั้นอย่าง
เฮ้ย อันนี้อะไรวะ
เอ้า
เฮ้ยเจอแล้วเพื่อนแร่ นี้เพื่อนนี่ที่เรามาตามหา
เจอยัง อ๋อ ของเขาเต็มป่ะ
ไว้เก็บไป
อ๋อนี่ไงแร่ซ่อม
เออ
เดี๋ยวเขาต้องปักไว้นั่นแหละเพื่อนเพราะแร่ซ่อมอยู่ที่นี่ หาดู นี่ไง
โคตรเยอะ
เพียบโอ้เพียบเลยเดี๋ยวไปเอาไว้
โคตรในอะไร
cover ก่อนป่ะเฮ้ยข้างในมีอย่างคุณน่ะ
เอามาปักวะล่ะ
ไปเอามาปักกันเพื่อนเขาจะได้รู้ว่าเป็นแร่ โอ้ บอกเลย ปักอยู่ตรงทางเข่านะเดี๋ยวงงเนี่ยปักตรงเนี้ย
ของเฮานั้นเขียวตลอดเวลาวะจอไหม
เอาคือเขียว
เอาออกเข้าใหม่แป๊บนึงได้ป่ะเพื่อน
อัน ได้เพื่อนแร่คืออย่างวะ เอาแร่เพชรแล้วกันเพื่อนทั้งนั้นน่ะ
เดี๋ยวออกใหม่แป๊บ
เพื่อว่ามัน นี่เขาวางไว้นะอันนี้เป็นชั้นใต้ดิน
เราไม่มีเพลิงไหมคบเพลิง ทำคบเพลิงไม่ได้ไหมไม่มีของ
ฮะ เอา เพื่อนขาดนี่ไง
ขาดทุกอันเลยอะตอนนี้
คือวะ
<laughs> นายมีปะ
วะ วิ่งครับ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  โอ้ภาพมันสวยดีนะครับว่า
แม่นขนาดเขาเล่นต่ำเลยนี่
เพื่อนนะอันนี้ได้ฉีดกันเลย
อ๋อเดี๋ยวนะต้องทุบใหม่วะ โอ้ขาดก้อนหินสองอันนี้ก้อนหิน
เอาเนี่ยก้อนหินนะ
มีพอดีเลย
นี่ มีแล้วดิ
แม่น มีพอดีเลยมันอยู่ตรงพื้น
เบย ไม่เฮ็ดดีอ่ะ
เราไม่ได้เอาหินมาเพื่อนต้องไปทุบใหม่เพื่อน
เอานี่หินเขาอยู่กับเขานี่เขายังบอกอยู่เพื่อน
งั้นนายก็ทำเพื่อน
เอานี่
ลองเลยจัดเลย
ไหน
ไม่อันนั้นไหมหินใหม่ไหม
มา อยู่ไหนอะก้อนหินมา
ไม่ได้เอามา
Nice and clean.
ฮะ ไปเคาะไม่ติ
แม่นพอใหม่แป๊บ
เฮ้ยมันอาจจะโผล่ไปได้อีกว่ะฮาวาเพื่อน
แม่นเฮ้ยตัวอะไรวะเพื่อนตัวอะไรเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวยิงมันก่อนได้วะเนี่ย
ฮะ
นี่โคตรเยอะโคตรเยอะโคตรเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หมด
ตัวอะไรไม่รู้แทงได้วะ
เฮ้ย
ได้
ลาวาตัวอย่างเพื่อนนะ เห็นปะ ตายปะ โอ้หลายตัว
อ๋อหนีอ่ะ
มันหนีอ๋อไอตัวนั่นนี่ ที่มันนอนอ่ะ
ตัวที่มันกัดพี่เอวอ่ะ เอ้า หอก
เอา
มันตีไม่ได้มันตีไม่ได้หอกพังว่ะ หอกพังเพื่อนเดี๋ยวเราจุดไฟต่อเอ้า
เขาบ่มีหอก หอกครับไง
เออ ตายหมดอย่างวะนะยังมีอีก
เดี๋ยว กินนี่เข้าไปอู้อย่าเพิ่มพลังเพื่อนนะเนี่ย
อันไหน
หน้ามันเนี่ยเพื่อน
อ่า ตายวะเนี่ย
เดี๋ยว กำลังฆ่าเขามา
คือเยอะเลยวะ
เดี๋ยวที่ เอาแล้วหอกเขาอยู่ไหน เฮ้ยหอกเขามีสองอัน
เฮ้ยมันเหนียวไปเลย
เพื่อนตองไว้
ถูกไหมนะ
มาดู ให้ถือตาย ตัวไม่มาว่ะ เออมันคือหลายที่เพื่อนแม่นๆปะเนี่ย
ถ้าเราทุบเนี่ยเขาว่ามันอาจจะตายได้ เออน่าจะใกล้หมดเพื่อน กระโดดกระโดดเข้าไปเก็บของได้วะเฮ้ยเก็บได้เพื่อนเก็บได้
ได้ อืม
เออ
เอ๊ะเก็บลูกธนู ลูกธนูเก็บไว้ได้ ว่าเห็นว่ะ เฮ้ย โอ้โหหลายจัดเพื่อน มาไม่เรื่อยอ่ะเพื่อน เนี่ยตัวมันอะ
เฮ้ยถูกตีนะถูกตีวะนะ
ยังเพื่อน
เออเอาเลย
โอ้โหหลายจัดว่ะ เฮ้ย
ไม่ได้ทำ ไม่ทำหอกมาแทง
โอ้โห ต้องทำหอมาแทง ลูกธนูเบิดใจ
เดี๋ยวนะเขามีอยู่ เดี๋ยวเพื่อนลองส่องให้เขาดูเพื่อน
เอาเพื่อนแต่เขา ตีอันมันถึงนี่ หินถึงเนี่ยมันจะโดดขึ้นมาได้ป่าวะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงดูนี่ โดดขึ้นไปแล้ววะ
เนี่ยตีหินเนี่ย หินเนี่ย
ผมว่ามันทะลุเข้ามาแน่เพื่อน
ร้องป่ะ
แมงมุมอย่างนั้นเลยเพื่อนเอาหอกมาแทงมันก่อนวะออกไปทำหอกวะคนละอัน
ไป โอ้โหลูกธนูเพียบเลยว่ะ โอ้มันหลับอยู่เพื่อน
แม่นเวลา
มันหลับมันหลับ
มันแทงปุ๊บ รัวมันตะละเพื่อน
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเพื่อนลองตีด้วยเดี๋ยวเขาเบิ้งให้
แหน
ตีหินก้อนเนี่ยก้อนสองเนี่ย ก้อนนางก้อนหนึ่งถึงเนี่ย เอาซองเขาเห็น บอตื่น
ตื่นมา
เนี่ย บอตื่นบอตื่น บอตื่นเพื่อน นั่นไงบอตื่น เก็บ
สมมติตี
เอาไว้แค่นี้กันเพื่อนเอาไว้แค่นี้กัน แบบนี้ให้ไปอีกอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้เหลือไว้
มันมีอะไรให้เก็บวันนี้ชิ้นส่วนมันไหมนี่ไหมละโอ้ไม่ใช่
บอกล้าเข้าไป ย่ามันตื่น เฮ้ย
อู้โคตรเยอะเพื่อนสามตัวอู้
โอ้เป็นฝูง
เยอะเกิน
ไป analysis กันเพื่อน หรือเพื่อนอยากโอ้บอกล้าวะย่ามันล่มปะ ต้องเอาไฟสีเขียวเพื่อนมันจะตัวหลับมันยังบ่ตื่นเห็นปะ
ไม่มีเลยวะไม่มีชะงอยนั่นเลยวะ
อยู่ห้องเพื่อนอยู่นั่นอยู่บ้าน ไป analysis กัน เฮ้ยก้อนหิน เดินเตะเฉย อ๋อนี่ไงหินแร่นี่แหละมาซ่อมมาเพื่อน
เอา quest เสร็จแล้ว
นี่แหละหินซ่อม ฮะหินอันนี้บอกว่าที่หินตัวนี้ด้วยที่มันในหาเพื่อน
เนี่ย มีอะไรโผล่มาน่ะ
เหลือล่ามดใช่ไหม
นี่คืออะไรวะ อ๋อ เหลือล่ามด
นี่ที่เพื่อนนี่มัน repair ได้อะเพื่อนเอาไป repair อย่างอะ repair ทุกสอบได้ทุกอย่างเลย
แม่น
เฮ้ยเขาว่าขวานนี่บอกว่าเพื่อน ขวานขั้น2อะนี่ไง x 2ไง insert x กับเพื่อนแฮมสื่อทั้งเมื่อเนี่ย นี่ได้ขั้น2อะ อันนี้ละ
แนว
นี่อันนี้พี่เพื่อน x ขั้นหนึ่งอะเนาะเพื่อนมาเลือกมอง work beat shoot เห็นปะ นั่นน่ะ insert x 2เห็นปะขั้น2 x นะเห็นปะ เนี่ย นั่นน่ะ and mobile double then เถอะเดี๋ยว purple x เห็นปะ เห็นปะมันมาจาก purple x เห็นปะเนี่ย
อ๋อ
เห็นปะเนี่ย hammer ก็มาจากอันนี้ purple hammer
โอ้ต่อ
เห็นปะ ขั้น2เนี่ย
เออ
เนี่ยที่มันเขียนว่า
เออ
the turtle hammer โอ้ ต้องหา เต้าท้องสนใจล่าเต้าท้องกับเอาเพื่อนเอาไว้มือไหม
เออ
เดี๋ยวนี้ต้องกลับไปห้อง ไปบ้านกัน
นี่
ไปของไปเก็บ
ได้
ทางออกทางเนินสูง ทางนี้ เดี๋ยวเพื่อนดีนอนแล้วมันเลย
เนี่ย
เอ้า นี่ไงเพื่อนถือละ
กระติกน้ำหรือเปล่า
นั่นดิ เดี๋ยวหาน้ำกัน เร็วๆวิ่งกัน โอ้แมนเพื่อนเก็บน้ำ ถือต้องตามแนวคิดเลย แมนเพื่อนเขาเก็บมา2หยด
ใส่ได้เลยสิ
สำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ EP หน้านั้นพวกเราจะไปทำอะไรกันต่อ สามารถติดตามและรับชมได้เลยนะครับผม